มาติดตามข่าวจากศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองบัญชาการกองทัพไทยโดยสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสองหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมพิธีเปิดงานวัฒนธรรมไทยหล่มขนมเส้นหล่มเก่า และเทศกาลอาหารสะอาดรสชาติอร่อย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งอำเภอหล่มเก่าร่วมกับเทศบาลตำบลหล่มเก่า และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอหล่มเก่าทั้ง เก้า แห่ง ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอหล่มเก่า หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการอนุรักษ์ส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย และส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีนายจิรวัฒน์มณีโชติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธี จ่าเอกสุริยาถ่ายภาพ ผมจ่าสิบเอกพัฒนพงษ์บัวงาม ศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนารายงานครับ
ประวัติศาสตร์ ของพี่น้องชาวหล่มเก่าจริงๆนะครับ